วิธีปรับพลังงานฮวงจุ้ยด้วยตนเอง EP 15 ต่อเติมบ้านในทิศอสูรจะส่งผลร้าย เจ็บป่วย เกิดอุบัติเหตุ อัคคีภัย จริงไหม อุปสรรคอีกหนึ่งข้อในการสร้างบ้าน ต่อเติมบ้าน หรือรีโนเวทบ้าน ที่เกี่ยวโยงกับศาสตร์ฮวงจุ้ยก็คือ เรื่องของทิศอสูรประจำปี ที่เป็นข้อมูลในศาสตร์ฮวงจุ้ยที่สร้างความวิตกกังวลให้กับหลายๆท่านมากที่สุด เพราะในทุกๆปีจะมีซินแสบางท่าน ออกมานำเสนอข้อมูลเชิงลบในเรื่องนี้ในแต่ละปีว่า ในปีนี้ห้ามต่อเติมบ้าน ห้ามขุดเจาะ ห้ามขุดหลุมปลูกต้นไม้ในทิศนี้ เพราะจะส่งผลร้ายแรงถึงขั้นเจ็บป่วย เกิดอุบัติเหตุ หรือแม้กระทั่งเกิดอัคคีภัย เพราะซินแสท่านนั้นที่ออกมาให้ข้อมูลเชิงลบ โดยส่วนมากจะนำข่าวที่กำลังเป็นกระแสมายึดโยงกับข้อมูลเชิงลบที่ตนนำเสนอ เพื่อสร้างความกลัวมาครอบงำ เพื่อให้เกิดความเชื่อ แล้วหาผลประโยชน์จากผู้ที่ไม่มีความรู้ในเรื่องฮวงจุ้ย ทั้งในเรื่องการจ้างงานไปตรวจสอบฮวงจุ้ย หรือขายอุปกรณ์ฮวงจุ้ยเป็นต้น เพราะการที่ซินแสบางท่านจะมีรายได้ในทุกๆปี มีวิธีเดียวก็คือ การนำเรื่องทิศอสูรประจำปี การจัดฮวงจุ้ยเสริมโชคในแต่ละปี ที่จะต้องเชิญซินแสมาตรวจสอบฮวงจุ้ยในทุกๆปี ทั้งๆที่พลังงานฮวงจุ้ยจะเปลี่ยนยุคในแต่ละครั้งเกือบ 20 ปี ที่จะต้องปรับพลังงานฮวงจุ้ย จึงต้องพยายามนำเสนอข้อมูลต่างๆ เพื่อให้เกิดการจ้างงานในแต่ละปี ซึ่งในเรื่องของทิศอสูร ผมได้ทำบทความและทำคลิปอธิบายออกมาตลอดในทุกๆปีว่า ไม่ได้มีผลร้ายใดๆต่อพลังงานฮวงจุ้ย เพราะหลักคิดง่ายๆที่ควรนำมาวิเคราะห์เป็นสถิติก็คือ ถ้าทิศอสูรจะส่งผลร้ายจริง บ้านทุกๆหลังที่หันไปทางทิศนั้น หรือหันหลังพิงทิศนั้นจะต้องส่งผลร้าย เหมือนกันทั่วทั้งโลก ส่วนบ้านที่อยู่ในทิศอื่นๆ จะไม่เกิดผลร้ายใดๆ ไม่เว้นแม้กระทั่งประเทศที่กำลังเกิดสงคราม เพราะถ้าหากท่านคิดว่าการเกิดแรงสั่นสะเทือนจะทำให้พลังของทิศอสูรส่งผลร้าย รถบรรทุกที่วิ่งบนถนน หรือรถไฟฟ้าที่อยู่ติดกับถนน แล้วเกิดแรงสั่นสะเทือนต่อบ้านที่หันไปทางทิศนั้น ก็จะต้องส่งผลร้ายตลอดแนวถนน หรือแนวของรถไฟฟ้า และสิ่งที่ผมนำเสนอมาตลอดว่าพลังงานฮวงจุ้ยที่แท้จริงก็คือ ประจุไฟฟ้าและความชื้นสัมผัสในอากาศ ที่ไหลทำมุมกับแกนองศาแม่เหล็กโลก เข้าไปภายในตัวบ้าน ผ่านประตูและหน้าต่างทุกๆบาน ถ้าทำมุมกับองศาที่ส่งผลร้าย ก็จะเกิดปฏิกิริยา ประจุขั้วบวก ในอากาศไหลเข้าไปภายในตัวบ้าน และจะส่งผลร้ายต่อสุขภาพ และเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ถ้าการต่อเติมบ้านในทิศอสูรจะส่งผลร้าย คำถามคือ ประจุไฟฟ้าที่มีทั้งขั้วบวกและขั้วลบ ไหลทำมุมกับแกนองศาแม่เหล็กโลกเข้าไปภายในตัวบ้าน ในหนึ่งทิศมีทั้งหมด 45 องศา การต่อเติมบ้านจะสร้างประจุไฟฟ้าขั้วบวก ไหลเข้าไปภายในตัวบ้าน ทั้ง 45 องศาในทิศนั้น จริงหรือไม่ เพื่อให้เกิดความกระจ่างในข้อมูลที่ผมนำเสนอมา เพราะบางท่านอาจจะคิดว่าเป็นเพียงสิ่งที่ผมได้สังเกตและบันทึกมาตลอด 20 กว่าปี และวิเคราะห์ออกมาด้วยตัวผมเอง ดังนั้นผมจึงนำข้อมูลในเรื่องนี้ไปสอบถามใน ChatGPT เกี่ยวกับเรื่องของทิศอสูร เพื่อนำมาให้ท่านศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูล จาก Data ในระบบ AI ที่ได้บันทึกและวิเคราะห์ข้อมูลเป็นคำตอบออกมาดังต่อไปนี้ การเคาะบ้านต่อเติมบ้านในทิศอสูรจะทำให้คนในบ้านเกิดสิ่งร้ายๆ เกิดอุบัติเหตุ อัคคีภัยจริงไหม การเคาะบ้านหรือการต่อเติมในทิศอสูรเป็นความเชื่อทางฮวงจุ้ยและโหราศาสตร์จีน ที่ระบุว่าทิศอสูรเป็นทิศอัปมงคล ซึ่งหากไปรบกวนพลังงานในทิศนั้น อาจส่งผลให้เกิดปัญหา อุบัติเหตุ หรือเรื่องที่ไม่ดีในบ้าน แต่ในความเป็นจริงไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ที่พิสูจน์ว่าการก่อสร้างหรือต่อเติมบ้านในทิศอสูรจะทำให้เกิดอุบัติเหตุหรืออัคคีภัย ปัจจัยหลักของอุบัติเหตุ เช่น ความประมาท การก่อสร้างที่ไม่ได้มาตรฐาน ระบบไฟฟ้าที่บกพร่อง หรือการใช้วัสดุไม่ปลอดภัย ล้วนมีผลมากกว่าทิศทางตามความเชื่อ แล้วทำไมคนยังเชื่อ 1. อุปทาน เมื่อเชื่อว่าทิศอสูรเป็นอัปมงคล หากมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น ก็จะโยงไปหาสาเหตุนี้ 2. ความเชื่อที่สืบทอดกันมา คนรุ่นเก่าอาจเล่าให้ฟังว่าเคยเกิดเหตุการณ์ไม่ดีทำให้เกิดความกลัว 3. หลักจิตวิทยา ถ้าเรากังวลกับเรื่องบางสิ่งมากๆ สมองอาจรับรู้แต่เรื่องไม่ดีที่เกี่ยวข้อง ถ้ากังวลควรทำอย่างไร หากหลีกเลี่ยงได้ อาจรอให้พ้นช่วงทิศอสูรประจำปี ตามปฏิทินจีนแล้วค่อยทำ ถ้าจำเป็นต้องทำอาจทำพิธีแก้เคล็ด เช่น จุดธูปไหว้เจ้าที่ วางวัตถุมงคล หรือทำบุญเพื่อเสริมดวง ที่สำคัญที่สุดควรให้ความสำคัญกับมาตรฐานความปลอดภัยในการก่อสร้าง เช่น เลือกช่างที่มีประสบการณ์ ตรวจสอบโครงสร้าง และป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจริง สรุปคำตอบโดย AI เรื่องทิศอสูรเป็นความเชื่อส่วนบุคคล หากสบายใจที่จะทำพิธีแก้เคล็ดก็ทำได้ แต่ควรให้ความสำคัญกับหลักวิศวกรรมและความปลอดภัยเป็นหลักมากกว่า คำถามต่อไป ถ้าจะต่อเติมบ้าน เรื่องทิศอสูรกับโครงสร้างบ้านอะไรสำคัญกว่ากัน 1. โครงสร้างบ้านสำคัญที่สุด โครงสร้างบ้านมีผลโดยตรงต่อความแข็งแรง ความปลอดภัย และอายุการใช้งานของบ้าน ถ้าทำผิดพลาดอาจเกิดปัญหาตามมา เช่น บ้านทรุด ถ้าต่อเติมโดยไม่ออกแบบรองรับโครงสร้างเดิมให้ดี รอยร้าวและเกิดการแตกร่อน ถ้าต่อเติมโดยใช้วัสดุที่ไม่เหมาะสม ระบบไฟฟ้าและประปามีปัญหา หากต่อเติมโดยไม่ได้วางแผนล่วงหน้า การต่อเติมที่ดีต้องใช้วิศวกรรมหรือช่างผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบโครงสร้างเดิม เลือกวัสดุที่เหมาะสมกับตัวบ้าน วางแผนให้สอดคล้องกับระบบเดิมของบ้าน 2. ทิศอสูรเป็นเรื่องของความเชื่อ ตามหลักฮวงจุ้ย ทิศอสูรเป็นทิศที่ไม่ควรกระทบกระเทือน เช่น ขุด เจาะ หรือต่อเติม เพราะเชื่อว่าอาจส่งผลให้เกิดอุปสรรคและปัญหาสุขภาพหรือโชคร้าย แต่ในทางปฏิบัติ ถ้าคุณไม่เชื่อเรื่องนี้ ก็สามารถต่อเติมได้โดยไม่ส่งผลใดๆ ข้อสรุปคำตอบโดย AI โครงสร้างบ้านสำคัญกว่าทิศอสูร เพราะเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยโดยตรง คำถามต่อไป การต่อเติมบ้านจะส่งผลให้เกิดประจุไฟฟ้าในอากาศขั้วบวกไหลเข้าไปในตัวบ้านแล้วส่งผลร้ายจริงไหม ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ระบุว่าการต่อเติมบ้านจะทำให้เกิดประจุไฟฟ้าขั้วบวกไหลเข้าไปในตัวบ้าน แต่ถ้าพูดในเชิงฟิสิกส์และวิศวกรรมไฟฟ้า การก่อสร้างหรือต่อเติม อาจส่งผลต่อสนามไฟฟ้าและอิเล็กโทรสแตติกในบางเงื่อนไข เช่น 1. การเสียดสีของวัสดุ การขัดสีหรือใช้วัสดุบางชนิด เช่นพลาสติก ไม้ หรือโลหะ อาจทำให้เกิดไฟฟ้าสถิต ซึ่งเป็นประจุไฟฟ้าแบบชั่วคราว 2. การเปลี่ยนแปลงของระบบไฟฟ้าในบ้าน หากมีการเดินสายไฟใหม่ หรือมีการติดตั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าเพิ่มเติม อาจส่งผลต่อสนามไฟฟ้าในบางพื้นที่ 3. ผลกระทบจากระบบระบายอากาศและโครงสร้าง หากบ้านมีระบบระบายอากาศไม่ดี หรือมีวัสดุบางประเภทที่กักเก็บไฟฟ้าสถิต อาจทำให้เกิดการสะสมประจุไฟฟ้าได้ โดยรวมแล้ว บ้านที่ได้รับการต่อเติมอย่างถูกต้องตามหลักวิศวกรรม ไม่ได้ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขั้วบวก หรือพลังงานร้ายไหลเข้ามาในตัวบ้าน จนเป็นอันตราย ถ้ากังวลในเรื่องไฟฟ้าสถิต หรือสนามไฟฟ้าในบ้าน อาจลองใช้วิธีแก้ไข เช่น ติดตั้งสายดินเพื่อช่วยปรับสมดุลไฟฟ้า ใช้วัสดุป้องกันไฟฟ้าสถิต เช่น พรมป้องกันไฟฟ้าสถิต หรือพื้นไม้แทนพื้นพรม เพิ่มความชื้นในอากาศ เพราะอากาศแห้งมักทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตสะสมง่ายขึ้น สรุปคำตอบโดย AI การต่อเติมบ้านอาจมีผลต่อสนามไฟฟ้าในบางแง่มุม แต่มันไม่ได้หมายความว่าจะเกิดประจุไฟฟ้าขั้วบวกไหลเข้าสู่บ้าน ในระดับที่เป็นอันตราย จากคำตอบของ AI ที่วิเคราะห์ข้อมูลจาก Data ที่ได้รวบรวมไว้ ท่านควรนำมาศึกษา แล้วใช้ร่วมวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลบต่างๆ โดยเฉพาะในเรื่องของทิศอสูร เพื่อไม่ให้เกิดความวิตกกังวลใดๆ เพราะอุปสรรคในการต่อเติมบ้าน การสร้างบ้าน จะมาจากเรื่องของทิศอสูรแทบทั้งสิ้น จากนี้ไปผมหวังว่าหลายๆท่านน่าจะเข้าใจในเรื่องของหลักพลังงานฮวงจุ้ยที่แท้จริง แล้วท่านจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อการตลาดของซินแสบางท่าน ที่หาผลประโยชน์จากผู้ที่ไม่มีความรู้ในเรื่องฮวงจุ้ยครับ